สวัสดีค่ะทุกคนพบกับส้มในช่องแม่บ้านแคลิฟอร์เนียนะคะ วันนี้นะคะขายผักเสร็จแล้วนะคะ ส้มก็มาตกปูนะคะ มาแคมปิ้งนะคะ ส้มก็ได้วางกับดักลงไปในทะเลแล้วนะคะ ประมาณ 1 ชั่วโมงแล้วนะคะ ตอนนี้เดี๋ยวส้มจะไปเก็บกับดักปูนะคะ เดี๋ยว จะพาทุกคนไป ตื่นเต้นด้วยกันนะคะ ว่าจะมีปูในกับดักกี่ตัวเนาะโจเซฟจะลงไปด้วยนะคะเขาก็วางกับดักปูลงไปด้วยเหมือนกัน แต่ว่าเขาหิวก็เลยรอเขาก่อนนะคะ กินอะไรรองท้องก่อนเนาะ อันนี้ส้มก็พร้อมเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีเสื้อชูชีพเรียบร้อยแล้วค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ส้มต้องขอขอบคุณหลาย ๆ ท่านที่คอมเมนต์กันเข้ามาว่าเป็นห่วงส้มนะคะ ว่าส้มออกไปกลางทะเลคนเดียวพายเรือกลัวเรือล่มนะคะ อันนี้ไม่ต้องห่วงส้มนะคะ เพราะว่ามีเจ้าหน้าที่รักษาการเต็มไปหมดเลยนะคะ แล้วฝั่งก็อยู่ไม่ไกลนะคะ อีกอย่างโจเซฟก็มาด้วยเนาะ นี่เป็นกับดักแรกเลยนะคะทุกคน ไม่ได้มาตกมานานแล้วนะดูก่อนว่าจะได้หรือเปล่า ขออภัยสำหรับเสียงตืดตืดนะคะ อันนั้นไม่ใช่เสียงโทรศัพท์นะคะ เป็นเสียงสัญญาณจับคลื่นนะคะ ของกรมทะเลกรมประมงเขานะคะ เขาติดไว้เพื่อป้องกันภัยนะคะ หลายท่านบอกว่าปวดหัวต้องขออภัยด้วยนะคะ <laughs> Wow dude big one Woo very big one dude look at this very big one นี่นะคะทุกคนตัวใหญ่มากเลยนะคะ หลายๆ คนถามว่าทำไมส้มไม่ใส่ถุงมือนะคะ ชินแล้วนะคะ ไม่ต้องใส่ถุงมือเนาะ อันนี้ตัวเมียเราปล่อยลงไปนะคะ This is female we don't want to keep female so we throw it away ไปแล้ว บ๊ายบาย นี่ก็อีกจะเป็นกับดักหนึ่งนะคะ ส่วนกับดักที่ 2 ได้เยอะมากเลยนะคะ เยอะจนแทบดึงขึ้นไม่ไหวเลยค่ะ แต่ส้มก็เลือกเอาเฉพาะตัวที่มันใหญ่ ๆ นะคะ เพราะว่าเอาไปก็กินไม่หมดก็เอาแต่ตัวใหญ่ ๆ ไปนะคะ โจเซฟก็ถามว่าอะไรอยู่ข้างในท้องของปูตรงนั้นนะคะ โจเซฟไม่รู้ว่าเป็นไอ้ลูกปูนะคะ เขาบอกว่าเพิ่งเคยเห็นครั้งแรกนะคะส้มก็อธิบายให้เขาฟังเนาะ
I've never seen it look like that.
You know You can hold a smaller one. Look. ต่อไปก็เป็นคิวของโจเซฟนะคะ เขาวางกับดักไว้เหมือนกันแต่กับดักเขาค่อนข้างที่จะ ตาข่ายใหญ่กว่าของส้มนะคะ ก็เลยไม่เก็บปูตัวเล็กนะคะ เขาจะเก็บแต่ปูตัวใหญ่เนาะ <laughs> โจเซฟได้หนึ่งตัวนะคะทุกคน เห็นไหม หลังจากนั้นเราก็พายคายักเข้าฝั่งนะคะ ก็มีผู้ชายมาเล่นเครื่องเล่น อันนี้ส้มไม่รู้ว่าเครื่องเล่นอะไรนะคะ มีเยอะแยะเลยนะคะ เห็นคนมาเล่นบ่อยๆนะคะ ส้มคิดว่าอาจจะสนุกดีนะคะ เหมือนเหาะได้เลยนะคะ ทุกคนถ้าใครรู้ก็ <laughs> รบกวนคอมเมนต์บอกส้มด้วยนะคะมันชื่ออะไรไม่รู้เลยค่ะ และทีมผู้ไม่อยากลงน้ำก็มาลากคายักช่วยส้มขึ้นฝั่งนะคะ และเขาก็เอาปูออกจากเรือให้ส้มด้วยเนาะ
What happened to you, Tim?
Oh my God, that's right. He don't wanna come
Wow, that's a good one.
out.
That's a good one.
Oh my gosh.
Good job พี่ส้ม <laughs> That's a good one.
<laughs> Good job, Papa.
The size of them claws.
Yeah, put the
และทีมก็ลากคายักขึ้นไปไว้บนฝั่งที่มันเป็นหญ้านะคะ เพราะว่าถ้าน้ำมันขึ้นมันจะได้ไม่พัดคายักเราไปด้วยเนาะ นี่ก็จะเป็นปูทั้งหมดที่ส้มได้มานะคะ รอบเดียววางกับดักไว้ 1 ชั่วโมงนะคะ เอาพอกินนะคะ ไม่เอาเยอะเนาะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศแคมปิ้งนะคะ ที่เราแคมป์กันคืนนี้นะคะ คนเยอะมากนะคะ เป็นวันเสาร์แทบจะไม่มีที่พักที่นอนเลยนะคะ จองกันจ้าละหวั่นเลย ต่อไปเราก็ไปหาหอยนะคะ นี่ก็คือปากของมันนะคะ วิธีดูก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ขาวๆนะคะ มันจะอ้าปากแบบนี้นะคะ เหมือนกับรับน้ำเนาะ ตอนนี้นะคะ ทีมก็จะเป็นคนลงมือหาหอยนะคะ เขาหาเก่งที่สุดเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ทีมรู้เทคนิคนะคะ แต่ส้มรู้ว่าวิธีหายังไง แต่ว่าดึงขึ้นมาไม่ได้นะ คะ
This one right here, Papa.
ส้มหาแต่รู้ ให้ทีมดึงขึ้นมาเนาะ
How you doing today? Good, good.
ทีมเก่งมากเลยนะคะ
Oh, that's it right there.
Oh, nice.
Nice. นี่นะคะ Ooh.
Yep.
The rock. No, there he is.
Ooh.
Got it. Nice.
Big one.
See if there's anything else down here.
Good job, Timbo.
I see the one more right here, but I don't know exactly where is that.
Job.
All right, let me see if there's anything else in here.
Oh, show me, Joseph.
Yay!
Oh, big one.
Say hi to ส้ม
และนี่ก็จะเป็นหอยทั้งหมดที่เราหามานะคะเอาพอกินอิ่มนะคะ
Nice.
ไม่เอาเยอะเนาะ เราไม่ได้หาไปขายนะคะ แล้วก็จะมีคนมามุงดูหอยที่เราได้เต็มไปหมดเลยนะคะ พาลูกเล็กเด็กแดงมาดูหอยนะคะ จากนั้นเราก็ขึ้นฝั่งมานะคะ
เอาหอย
ทีมก็มาก่อไฟให้เจเอมมี่นะคะ
<laughs> ใส่เยอะไหมต้มปูอ่ะ
ไม่ต้องเยอะค่ะ
บรรยากาศแคมปิ้งสนุกมากเลยนะคะ อากาศเย็นๆนะคะ ก็ก่อกองไฟคุยกันนะคะ ตอนกลางคืน และก็กินอาหารที่เราหามาได้นะคะ แล้วก็เจเอมี่ก็ทำส้มตำสุดแสนอร่อยนะคะ เพราะว่าเขาฝีมือดีมากนะคะ ส้มก็ไปล้างปูเอามาต้มนะคะ ระหว่างที่เจเอมี่ทำส้มตำนะคะ เห็นบ่พี่น้องมีแต่โตใหญ่ๆนะคะ งามๆเลยนะคะ กล้ามบักอย่างใหญ่เลยนะคะ ผู้ใดอยากกินนำกันก็มาแคมปิ้งนำกันนะคะ บ่ได้ห้ามนะคะ มานำกันเด้อค่ะเด้อพี่น้องเด้อ มากินตำบักหุ่งกับต้มปูนำกันเด้อค่ะเด้อ เดี๋ยววิดีโอนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวส้มขออนุญาตไปกินปูก่อนนะคะ แล้วกินส้มตำอร่อยอร่อยนะคะ ทุกคน เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ